สวัสดีครับ พบกับช่องไทยมอญ Channel นะครับ วันนี้ก็พามากินข้าวนะครับ กินข้าวยามดึกๆนะครับ กับแกงไตปลานะครับ มีพี่คนนึงอยากให้ลองทานแกงไตปลาเป็นอาหารใต้นะครับ มาเงยสหาแต่อารโรตะกลังเชียปอยนะงอนะฮะเตาฮะเตามันจะบานดีฮะเตานักละเชียปอยนี่ก่อนนะ มาครับพี่ๆน้องๆทานข้าวกันนะครับ เดี๋ยวก็จะตักราดเลยนะครับ <laughs> วันนี้ก็กินมือเหมือนเดิมนะครับ งอนะไปเชียปอยกับตัวปลอนนะโรตะ อืมน่าทานมากเลยครับ วันนี้ก็อาจจะพูดภาษามอญสลับกันไปนะครับ ตักราดแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ทานคนเดียวนะครับ จะทานให้หมดนะครับ กลัวเก็บไว้แล้วจะเสียนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ข้าวก็ก็จะเยอะเหมือนเดิมนะครับนี่ แล้วก็จะมีผักด้วยนะครับ เริ่มทานกันเลยดีกว่านะครับ โต๊ะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ <laughs> จะเอียงๆนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เอาตะกร้าตะกร้าผ้านะครับ มาต่อนะครับ มันไม่มีโต๊ะนะครับ ก่อนกินการล้างมือทุกครั้งนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ กินแล้วนะครับ จะโยกๆหน่อยๆนะครับ อืม อร่อยอยู่นะครับ ร้านนี้รสชาติเข้มข้นมากเลยนะครับ กอบชอบทานนะครับ อืม อืม ผักนี้ถ้าเราซื้อกับข้าวหนึ่งถุงนะครับ เขาก็จะแถมผัก หนึ่งถุงให้นะครับ จับโต๊ะไปด้วยนะครับ กินข้าวไปด้วย กลัวจะหล่นนะครับ อร่อยเลยทีเดียวนะครับ รสชาตินี้เข้มข้นมากเลยนะครับ ข้าวหล่นนะครับ อืม มีใบบัวบกด้วยนะครับ เริ่มเผ็ดแล้วนะครับ อืม อร่อยจริงๆนะครับ อยากให้พี่ๆเข้าไปติดตามในแอปแดงเยอะๆนะครับ <coughs> เผื่อจะถึง หนึ่งแสนซับแล้วก็ ก็จะได้ทำคลิปต่อเนื่องยาวๆเลยนะครับ อาจจะเป็นความหวังเล็กๆนะครับ <laughs> มะเขือเปราะครับ อืม ขออนุญาตนะครับ อร่อยจนหยดสุดท้ายแล้วนะครับ <coughs> แต่ก็แอบเผ็ดแล้วนะครับ เผ็ดแล้วนะครับ อืม อืม ยิ่งกินยิ่งอร่อยนะครับ โอ้เผ็ดมากๆเลย เอาละครับก็ทานจบไปอีกหนึ่งมื้อนะครับกับแกงไตปลานะครับ เข้มข้นอร่อยมากๆเลยนะครับแกงใต้นะครับแต่ทานแล้วก็ตอนสุดท้ายก็จะร้องไห้แบบนี้นิดนึงนะครับ เผ็ดนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะครับคอมเมนต์ไหนที่ยังไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับจะพยายามเข้าไปตอบและเข้าไปอ่านนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ